คุณนัทเขาให้ผมเป็น messenger มาบอกลาคุณไง เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
เรื่องนัดอ่ะฉันรู้แล้ว แต่คุณแทนก็ยังอยู่ต่อได้นี่คะ ฉันมีอะไรจะถามคุณอีกตั้งเยอะอ่ะ
ไม่ดีกว่าครับ ตั้งแต่ผมได้คุยกับคุณวันนั้นน่ะ หัวใจของผมก็เต้นเป็นปกติมากขึ้น และความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณน่ะ มันก็น้อยลง จน จนผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วอะ
ไม่จริงอะค่ะ ฉันรู้ว่าคุณยังรู้สึกกับฉันอยู่
ความรู้สึกของคุณอาจจะผิดก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวผมเองก็ไม่มีอะไรติดค้างกับคุณนัทแล้ว แล้วก็คุณด้วย ผมก็ไม่รู้จะอยู่เมืองไทยไปทำไมอ่ะ
ก่อนนะนะ ลาก่อนนะคะคุณแทน
ผมฝากลาคุณหมอด้วยนะครับ